ผลอลบแอปเป๋าตังทิ้งไปแล้ว เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ เปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ มี สอง วิธีการแก้ไข ดังนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามนี้นะคะ ตอบคอมเมนต์นี้ละกันนะคะ บอกว่า คนส่วนใหญ่ตามหาก็คือลบแอปทิ้งไปแล้ว เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์โหลดแอปเข้ามาแล้วใช้งานไม่ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามี สอง วิธีการแก้ไขง่าย ๆเลยนะคะ หนึ่ง. ดาวน์โหลดแอปมานะคะ หนึ่ง นะคะให้ไปเช็คว่า Android หรือว่า iOS นั้นนะคะเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันแล้วหรือยังนะคะ จากนั้นให้ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเข้ามาในโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนตามที่ระบบแนะนำให้เรียบร้อยนะคะ เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ สแกนหน้าอะไรให้เรียบร้อย และทางที่ดีนะคะ อย่าลืมนะ ดาวน์โหลดแอปไทยดีนะคะ เชื่อมกันง่ายมากๆเลย สอง ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วนะคะ ในวิธีแรกนะคะ ที่สแกนหน้าเองแล้วไม่ผ่านนะคะ ให้เดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ หรือตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยที่มีสัญลักษณ์ ไอ ดี Confirm นะคะ จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม สีเทานะคะ ทุกคนสามารถเสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะคะ แล้วก็กดยืนยันตัวตนได้เลยนะคะ ตามขั้นตอนของตู้ เอ ที เอ็ม แต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะคะ ให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำให้ แต่วิธีนี้นะคะบอกเลยว่าคนเยอะมากๆไปลองทำตามกันแล้วบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ